ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องทุกๆท่านเจอกันในคลิปนี้เนาะมีแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ FC กันทุกๆคนนะคะเป็นแนวทางของไผนะคะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เป็นแนวทางนะคะของเซียนดื้อด้านนะคะที่ทุกคนขอกันเข้ามานะคะฉบาติดตามแนวทางเลขดับประหยัดต้นทุนให้แน่นะคะเพิ่นอยากเอาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มันสิได้บ่ถืกตัวดับเพิ่นว่าเนาะเอามาเบิ่งนำกันหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ได้มาแล้วนะคะ ที่จริงเพิ่นส่งมาให้ฉบาน่ะว่าสิลงให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะปานนี้เมื่อวานนี้คาแต่รถคาขี้ตมนั่นล่ะนะคะก็เลยบ่ได้ลงให้นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะรอบนี้ลงช้านิดนึงเด้อปกติฉบานี่ได้มาแล้วลงรถเด้ของเซียนดื้อด้าน เพราะว่าพี่เพิ่นก็ฝากส่งมาให้ FC นะคะขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเนาะสำหรับแนวทางอันนี้เป็นตัวอย่างของงวดที่แล้วนะคะ ดับผ่านไหมนะคะ ดับอยู่จริงไหมนะคะคุณพ่อคุณแม่กระดับผ่านดับอยู่จริงเดี๋ยวฉบับปรับมุมกล้องอีกก่อนมันเป็นจอๆเลยนะคะโอเคจักหน่อยพอคุณพ่อคุณแม่มันสิได้เห็นกันเบิดว่ากระดาษซะเด้ต่ำหลายจอหลายมันก็บ่เห็นเนาะโอเค แต่ว่าฉบับปวดเอ็นคอแล้วแงกบ่เห็นอะมันออก87ล่างนะคะ ดับผ่านเนาะ87ล่างนะคะ ดับตัวตรงไม่มีเด้อ87นะคะ แล้วก็ดับไปกลับก็ไม่มี87ดับผ่านเนาะถือว่าประหยัดต้นทุนได้หลายแห้งนะคะคุณพ่อคุณแม่รอบที่แล้วตัวนี้ดับ10 20อันนี้10 20 30นะคะ30อันนี้10หางเป็น40หางคุณเด้เนาะแม่นบ่40หางค่ะ40หางล่างนะคะโอ้ถือว่าประหยัดต้นทุนได้หลายเติบสำหรับใครที่ไม่ชอบในแนวทางเลขดับนะคะปล่อยผ่านค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องดูให้สำหรับคนที่เพิ่นมักเบิ่งนะคะใครชอบแนวทางเลขเด่นดูเลขเด่นใครชอบแนวทางเลขดับก็เข้ามาเอานะคะเข้ามาเอาไปเป็นว่าง่ายไปประหยัดต้นทุนนะคะไม่ว่าจะเลขดับเลขเด่นนะคะฉบาบอกเสมอแล้วก็บอกประจำมีโอกาสทั้งเข้าทั้งหลุดได้หมดทุกสำนักนะคะทุกแนวทางนะคะเฮาเข้ามาเบิ่งถ้าเฮามั่นใจเฮาก็ตามนะคะไม่มั่นใจเราก็ปล่อยผ่านมีแค่นั้นเนาะไปแล้วเด้อบัดคุณพ่อคุณแม่จวดเราได้บัดนี้นะคะติดตามรับชมชบาได้ในช่องทางภูผาชาแนลชบาพารวย หรือว่าทางเพจชบาพารวยแฟนเพจนะคะ ในช่อง YouTube เนาะในช่อง Facebook นะคะชบาพารวยแฟนเพจ เรียนดื้อด้าน เดี๋ยวเลขติดล่างพี่เพิ่นสิมาพร้อมกับชุดจับคู่เนาะ ตอนนี้เอาเพิ่นให้เฮาเอาเลขดับไปประหยัดต้นทุนก่อนนะคะ เอาเลขดับไปประหยัดต้นทุนก่อน เพราะว่าเพิ่นว่า เลขล่างนี่เลขติดล่างของเพิ่นก็มา7ค่ะ ติดล่างของเพิ่นนี่มันค่อนข้างสิ ใช้เวลาแหน่เพราะว่าเพิ่นว่ามันต้องใช้หลายสูตรนะคะใช้หลายสูตรในการคำนวณแล้วก็หาตัวชนเด่นนะคะ มาเป็นเลขติดล่างให้เราเนาะ เอาก็รอจักหน่อยเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ เอาเลขดับไปประหยัดต้นทุนก่อน สิไปซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เบิ่งเลขดับก่อนนะคะ แต่ว่าถ้ามัก อุ้ยจั่งใดมันก็สิออกแล้วบ่เชื่อนั่นล่ะเลขดับซื้อได้ค่ะเฮาบ่ว่ากันเนาะ เอาดับตัวตรงก่อนเลยนะคะ ดับตัวตรง ดับตัวตรง เดี๋ยวฉบาเปิดไลน์เพิ่นก่อนค่ะแป๊บนึง แต่รอบนี้สัญจรนะคะ รอบนี้สัญจร เลขเป็นไปได้ทุกอย่างเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อสัญจร แต่พูดถึงว่าถ้าผ่านได้ บ่เล่นนี่อดเล่นได้นี่ดีเลยค่ะสัญจร เพราะว่าหยังเลขมัน อยากเคลื่อนค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็บ่เคลื่อนดอกแฮ่งสัญจรก็แฮ่งเข้าดีบางเทื่อก็ได้ แต่ว่าฉบาสิบ่ค่อยมักเล่นปานใดค่ะสัญจร สัญจรรอบใดนี่ฉบาอยากปล่อยผ่าน เพราะว่าฉบาบ่มั่นใจ บ่มั่นใจยามสัญจรมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะแม่คุณพ่อคุณแม่สัญจร สัญจรยามใดนี่หมุนคุลุงคุลุงอยู่ลูกบอลบัดยามสิแกะอ้าวแกะบ่ออกโลดนะคะ มันเตะหนีสูตรบาดนี้นะคะ สัญจรนี่ฉบาก็เลยสิบ่ค่อยอยากเล่นปานใด บางงวดนี่ฉบาบ่ซื้อเลยเด้ค่ะ ถ้าเป็นสัญจร แบบว่าพักไปเลยนะ ไม่เอาเลยถ้าสัญจร อ่ะ มาเบิ่งดับตัวตรงดับไปกลับบัดนี้ ดับไปกลับนี่ก็ไปกลับล่างเด้ออ่านนำ โอ้ฉบายอมใจ ยอมใจบางคนเขียนว่าดับปานใดนี่ ให้หลายปานนี้เอาไว้ซื้อเองซะเพิ่นว่า ขายนามาซื้อเด้อผู้ให้เพิ่นว่าโอ้ยเลขดับนะคะ แม่นซื้อมันสิออกบ่ล่ะนะคะ โดนอีหลีเด้เป็น10งวดพู้นเด้จั่งพลาดนี่เลขดับเนี่ย บางคนก็ว่า ดับบ่อยู่ดีนี่อย่าเอามาลงเด้อ เพิ่นว่า ก็เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเฮาบ่มั่นใจก็ว่ามันสิดับบ่อยู่ก็ซื้อได้เลยนะคะ ฉบาก็ย้ำอยู่ประจำเนาะ แต่ว่าคันสิมาคอมเมนต์ว่า บ่ต้องลงดอก เสียโอกาสนี่บ่ได้ค่ะ ฉบาต้องลง เพราะว่าหยัง คนที่เขาอยากได้เลขดับก็มีนะคะ ส่วนคนที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องดู ฉบาก็เลยบอกสั้นๆ แบบนี้ บอกสั้นๆ ง่ายๆ ตรงๆ ไปเลยนะคะ อ่ะ 2552 2992 แล้วก็ 2662 5995 เดี๋ยวคลิปหน้า คุณพ่อคุณแม่คลิปหน้าเด้อนะคะ คลิปหน้านี่เจอกันกับแนวทางตัวเลขของพ่อกล้วยเด้อ เลขดับ เลขดับล่างประหยัดต้นทุน ของพ่อกล้วยนะอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย เลขดับเพิ่นนะคะ อยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย รอบที่แล้วพี่เพิ่นให้มา 10 20 30 หาง รอบนี้ 10 20 รอบนี้ได้มา 20 หางนะคะ เอารอบนี้ดับไปกลับได้มาแค่ 20 นะคะ รอบที่แล้วได้มาหลายค่ะ รอบที่แล้วได้มา 30 รวมๆ แล้วก็จะเป็น 30 หางพอดีนะคะ อ่ะ พิจารณาเบิ่ง มื้อนี้ลงวันที่นะคะ มื้อนี้วันที่ 18 อ่ะ เอาไปประหยัดต้นทุน เห็นกันบ่นี่คุณพ่อคุณแม่ เห็นกันบ่ อันนี้ใบเก่า ดับผ่าน เดี๋ยวฉบาเขียนไว้ก่อน อ่ะ แคปหน้าจอ ประหยัดต้นทุน ประหยัดแนวทาง พิจารณาดู ผู้ใดมีอยู่ในนี้นะคะ ติดตัวดับก็ คันว่าง่ายๆ คันเฮามั่นใจว่าเลขเจ้าของสิออกก็ให้ซื้อน้อยลงนะคะ พิจารณาดูเนาะ คลิปนี้ฉบาขอลาไปก่อนนะคะเด้อ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ